สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาดูของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจารย์ประเสริฐเนี่ยให้เพิ่มในชุด3ตัวมาซึ่งน่าสนใจมากนะ คือจริงๆแอดมินก็เป็น FC เนาะของอาจารย์ประเสริฐเหมือนกันเพราะว่าให้แม่นมากอ่ะให้แม่นมาก ไม่น่าจะหลุดเกินงวด2งวดอะไรประมาณนี้ซึ่งงวดก่อนหลุดนะงวดนี้น่าจะมาไม่คิดว่าน่าจะมาอยู่ในเลขในนี้แหละนะไม่คิดว่าเลขในนี้แหละซึ่งก็สวยๆทุกตัวนะครับที่อาจารย์ก็จะเน้นไปที่73กับ59เนาะในชุดก่อนที่เราอันนี้คืออันที่เราพูดกันไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือชุดเต็มนะสาขาที่ยังไม่ได้ดูนะอันเก่านะนี่คืออันนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ของอาจารย์ประเสริฐนี่มีให้เพิ่มนะครับให้เพิ่มตัวน่าสนใจนะเลขก็สวยนะฮะเลขก็สวยนะครับผมมี473นะครับ475แล้วก็479นะครับน่าสนใจหมดเลยแต่ว่า79เนี่ยมีคิดว่าน่าเป็นตัวอั้นนะถ้าตัวอั้นอาจจะเป็นแบบ จ่ายครึ่งนะจ่ายครึ่งนะถ้าไม่แน่จำไม่ผิดนะตัว79เนี่ยน่าจะเป็นตัวอั้นหนักอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยน่าจะยังไม่อั้นนะน่าจะยังไม่ได้อั้นนะตัวอื่นๆนะครับผม อันนี้ก็คือเลขออกวันพุธนะครับซึ่งตัวเน้นนะครับ473 475 479น่าสนใจนะมันมีแค่3ชุดเองโอกาสออกมีไหมก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ งวดนี้อาจารย์ประเสริฐของตัวนี้งวดนี้ผมว่ามี7คู่กับเลขคี่7คู่กับเลขคี่โอ้โหแต่ว่านี่ยืน4ไว้เลยนะเนี่ย ยืน4แล้วก็มี7แล้วก็เลขคี่3 5 9โอ้โห ก็เป็นไปได้นะมีก็เป็นไปได้นะเพราะอาจารย์ประเสริฐนี่ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะเป็นไปได้ที่จะออก3ตัวตรงโต๊ดเลยเหมือนกันมีก็อ่ะเดี๋ยวลงให้ FC ก่อนละกันนะครับเพราะว่าในช่องเราก็ลงไม่กี่โพยนะลงไม่กี่โพยเป็นโพยที่มันคิดว่าน่าจะออกอ่ะ เป็นก็ คือเป็นโพยที่คัดจริงคัดให้อากง <laughs> กงชอบซื้อนะก็เลยอ่ะต้องคัดให้กงเลยอ่ะ อันไหนที่คัดให้กงนะอ่ะก็มาลงให้ในช่องด้วยนะครับผมก็ซึ่งก็น่าจะไม่เยอะมากนักนะไม่เยอะมากนักนะเลข3ตัวก็มีไม่กี่ตัวที่ลงในช่องนะครับแล้วก็2ตัวก็จะเน้นให้อีกทีหนึ่งว่าตัวไหนตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละคลิปนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็คงเน้น3ตัวนี้ละกันก็เพิ่มในชุด3ตัวละกันนะครับก็คือ473 475แล้วก็479แต่79ไม่แน่ใจนะอาจจะได้ไม่เต็มนะ ตัว479เนี่ยเพราะมัน79แต่ว่า3ตัวน่าจะยังไม่อั้นนะ3ตัวนี้ยังไม่อั้นนะถ้ามินจะไม่ผิดนะ ถ้าเอาเทียบกับโพยอื่นๆถ้าเทียบกับโพยอื่นๆอันนี้ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะไม่คือไม่ค่อยตรงกับโพย อื่นๆเท่าไหร่นะในโพยที่ลงในช่องไปแล้วนะครับเพราะว่าเลขค่อนข้างจะ ห่างจากเลขตัวอื่นเหมือนกันแต่ว่าถามว่าเลขนี้สวยไหมก็สวยนะสวยมากๆเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ4ถ้ามินแต่ชอบอะมินชอบ473กับ475มากกว่า479นะแต่9เนี่ย คือมันออก6มาหลายอันนะมันอาจจะกลับหัวเป็น9ในงวดนี้ก็ได้ มันก็6หรือ9อาจจะมาแรงอยู่นะมาแรงอยู่นะเป็นไปได้ที่จะมีแต่ว่าจะมาเข้าบนหรือเข้าล่างเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้ก็ฝากเอาไว้พิจารณาการทีนึงละกันคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ก็ใกล้ วันออกแล้วแหละอันนี้ก็คงจะทำคลิปไม่เยอะในงวดนี้นะครับเพราะว่ามันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในบนอยู่ในนี้แหละนะครับซึ่งโพยที่ไหนที่แอดมินคิดว่ามันไม่น่าจะออกมันก็ไม่ได้ลงให้นะครับเพราะว่า มันจะเยอะไปนะมันจะเยอะไปนะครับเพราะว่าเราก็อยากเจาะให้เน้นๆอะว่าอันไหนบ้างนะอันไหนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆก็อยากทำไอ้ตัวศาสตร์มืดกับ มาทำกันนะแต่ว่าคือยังไม่ค่อยมีเวลาคำนวณเท่าไหร่นะมันก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนละกันพักก่อนละกันนะเดี๋ยวรอคำนวณสูตรใหม่อีกทีนึงนะครับอาจจะลงทางลงเป็นศาสตร์มืดให้อีกทีนึงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องขอให้ทุกท่านรวยๆถูกรางวัลกันในงวดนี้ทุกคนเลยครับใกล้จะหวยออกแล้วนะครับก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม